คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับมีกี่แบงค์นะครับเท่าที่ผมเจอนะเริ่มจากแบงค์แรกครับธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย แบงค์สีแดงนะครับ แบงค์ที่สองครับธนาคารไทยเครดิต นะครับ แบงค์ที่สามครับธนาคารกรุงเทพ แบงค์ที่สี่ครับธนาคาร ยู โอ บี United Overseas Bank นั่นเอง นะครับ ซี ไอ เอ็ม บี มาจากมาเล มาเลเซียนะครับแล้วก็ ยู โอ บี สิงคโปร์นะครับสี่แล้วนะครับห้าครับธนาคารกรุงไทย นะครับ อันนี้ไม่ใช่ครับข้ามไปก่อน โอ้ครับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับผมหรือว่ากรุงศรีเฉยๆ นะครับ เจ็ดครับธนาคารกสิกรไทยนะครับ K-Bank นะครับ สโลแกนครับบริการทุกระดับประทับใจนะครับแบงก์สีเขียวนะครับโอ้หลายสีนะ ซูเปอร์ริชไทยแลนด์อันนี้นับไหมก็นับแล้วกันนะครับ ใช่ซูเปอร์ริชไทยแลนด์ แล้วก็อเมซอนไม่ใช่นะครับไม่นับนะ อันนี้ก็ธนาคารออมสินนะครับผม หมดแล้วครับทั้งโซนนี้เลยครับ ก็มีอยู่เก้าแบงค์นะครับจริงๆเป็นหลักๆกับแปดแบงค์ซูเปอร์ริชนี่เหมือนแบบ เพิ่มเติมมานะครับผมโอเคคร่าวๆประมาณนี้ครับ เซ็นทรัลเวสต์วิลล์